นะอาการชัดเจนเนาะคือบอกว่ามีการปวดต้นคอร้าวลงสะบักลงแขนแล้วก็ปวดลงข้อศอกนะแล้วก็มีการชาด้วยเนาะเคสเนี่ยคือรักษามาเป็นปีแล้วก็ทำกายภาพบำบัดอาการก็ยังไม่ค่อยดีขึ้น แล้วเขาไปตรวจ MRI มาดู MRI นี่เนี่ย MRI เนี่ยจะพบเลยชัดเจนเลยว่าอันนี้คือกระดูกอันนี้คือหมอนรองเนี่ยหมอนรองเนี่ยดี แต่ตรงนี้มันปูดขึ้นมาเห็นไหมตรงนี้ที่มันนูนขึ้นมาตรงนี้นะเนี่ยอันนี้คือเป็นหมอนรองกระดูกที่มันเคลื่อนออกมาตรงนี้ไง แล้วไปกดเส้นประสาทพอกดปุ๊บเนี่ยปัญหาหลักๆที่ทำให้คนไข้ปวดเยอะๆเนี่ยพอเวลากดเนี่ยการอักเสบมันเกิดจาก2เรื่องคือ1มันกดโดยตรงกับอันที่2เวลาไอ้หมอนรองกระดูกที่มันเคลื่อนออกมาแล้วกดเนี่ยมันทำให้เกิดการอักเสบ มันจะมีสารที่ทำให้เกิดการอักเสบมันเลยทำให้เส้นประสาทมันบวมพอบวมเสร็จมันเลยทำให้มีคนไข้เนี่ยมีการปวดและก็ไม่ค่อยหายสักที แนวทางในการรักษาหนึ่งก็คือ ฉีดยาเนี่ยรอบๆรากเส้นประสาทเนี่ยเพื่อลดการอักเสบโดยเฉพาะอันนี้หนึ่งนะอันที่2คือทานยาอันที่3คือปรับพฤติกรรมพฤติกรรมที่ต้องระวังเลยคือ1ก็คือห้ามไม่แหงนคอเยอะ อันที่2คือห้ามไปนอนหมอนสูง อันที่3คือห้ามไปยกของหนัก อันที่4คือห้ามไปนอนคว่ำ เพราะเวลานอนคว่ำคอมันบิดนะฮะอันนี้คือพฤติกรรมหลักๆเลยนะที่ห้ามทำก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพวกนี้มันจะใช้เวลานานนะบางที6-8 เดือนอาการมันจะค่อยๆดีขึ้น 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ของคนไข้ไม่จำเป็นต้องผ่าตัดนะส่วนใหญ่เนี่ยจะรักษาได้อาการที่จะหายก่อนคืออาการปวดจะหายก่อนแต่อาการชาเนี่ยจะหายหลังสุดเลยนะ